สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกุลณัฐ คลังนิพิตรนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงวิธีการใช้จ่ายเงินสดและการใช้จ่ายออนไลน์ค่ะ การใช้จ่ายเงินสดเป็นวิธีการใช้แบบดั้งเดิม ที่นิยมใช้ซื้อสินค้าและบริการโดยทำง่ายและสะดวกรวดเร็ว ผ่านการเบิกจ่ายโดยตรงจากผู้จ่าย แต่ในยุคปัจจุบันนี้นะคะ เทคโนโลยีได้มีการพัฒนาก้าวหน้าไปมากขึ้นทำให้การใช้จ่ายออนไลน์เป็นทางเลือกที่สะดวกสบายและปลอดภัยมากขึ้น การชำระเงินผ่านระบบออนไลน์ เช่น การโอนเงินผ่านแอปธนาคาร บัตรเครดิต ช่วยลดความเสี่ยงจากการสัมผัสเงินสด และทำให้สามารถทำธุรกรรมได้ทุกที่ทุกเวลา อย่างรวดเร็วและปลอดภัยค่ะ การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมในการใช้จ่ายในปัจจุบันสะท้อนให้เห็นว่าผู้บริโภคมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วจากการใช้จ่ายเงินสด มาเป็นการใช้จ่ายระบบออนไลน์ เช่น การชำระเงินผ่านแอปพลิเคชันหรือแพลตฟอร์มต่างๆ ที่เข้าถึงง่ายและสะดวก ด้วยการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต ธนาคารกสิกรไทยและศูนย์กสิกรไทย วิจัยพบว่าธุรกรรมการชำระเงินออนไลน์มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นคาดว่าในปี 256 คิดเป็นสัดส่วน 95% ของปริมาณธุรกรรมทั้งหมด เพิ่มขึ้นจากพฤติกรรมของผู้บริโภคเข้าสู่สังคมไร้เงินสด ปัจจัยส่งเสริมการสำคัญของการเปลี่ยนแปลงได้แก่ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีดิจิทัลที่ทำให้อุปกรณ์สื่อสารและเครือข่ายเข้าถึงได้ง่ายดีขึ้น รวมถึงนโยบายสนับสนุนของภาครัฐ เช่น โครงการ National e-Payment ที่ผลักดันให้เกิดการใช้จ่ายแบบไร้เงินสด อย่างกว้างขวาง นอกจากนี้การแพร่ระบาดของโควิด-19 ยังตัวเร่งให้ผู้บริโภคเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมไปใช้ระบบออนไลน์มากขึ้น เนื่องจากต้องลดความเสี่ยงจากการสัมผัสและตอบสนองต่อมาตรการล็อกดาวน์ อย่างไรก็ตาม การเปลี่ยนแปลงยังมีด้านพฤติกรรมที่ต้องระวังมากขึ้น เช่น ความสะดวกสบายในการใช้เทคโนโลยีทำให้ผู้บริโภคอาจใช้จ่ายเกินความจำเป็น ผู้บริโภคต้องมีวินัยทางการเงินและควบคุมการใช้จ่ายเงินให้เหมาะสมกับรายได้เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาการเงินในอนาคตนะคะ การเปรียบเทียบการใช้จ่ายเงินสดและการใช้จ่ายออนไลน์มีสาระสำคัญดังนี้ 1. การใช้จ่ายเงินสดเป็นวิธีการดั้งเดิมที่นิยมใช้ในการซื้อสินค้าและบริการณจุดขายทันที 2. ไม่ต้องพึ่งพาเทคโนโลยีหรือสื่ออิเล็กทรอนิกส์ จึงสะดวกในพื้นที่ที่ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต 3. มีความเสี่ยงเรื่องการสูญหายหรือโจรกรรม และยากต่อการติดต่อได้รับคืนได้ยาก 4. มีต้นทุนในการจัดการผลิตและจัดการสูง เช่นการขนส่งนับคัดแยกและทำลายธนบัตร ซึ่งต้นทุนเหล่านี้ทำให้การใช้จ่ายเงินสดมีต้นทุนสูงกว่าการใช้จ่ายออนไลน์ประมาณ 3 เท่า การใช้จ่ายออนไลน์นะคะ มีสาระสำคัญดังนี้ 1. สะดวกรวดเร็ว สามารถทำธุรกรรมได้ตลอด 24 ชั่วโมง โดยไม่ต้องพกเงินสดหรือเงินทอน 2. ปลอดภัยกว่าการใช้เงินสด เพราะไม่ต้องพกเงินสดจำนวนมาก และมีระบบยืนยันตัวตน เช่น รหัส หรือสแกนลายนิ้วมือ 3. มีหลักฐานชัดเจนของธุรกรรม ช่วยให้การตรวจสอบวางแผนการเงินได้ง่ายขึ้น 4. ช่วยเพิ่มการเข้าถึงบริการทางการเงิน โดยเฉพาะพื้นที่ห่างไกลโดยไม่มีจุดบริการทางการเงิน ทั้งนี้นะคะ ผลกระทบของการใช้จ่ายเงินสด และการใช้จ่ายออนไลน์ ผลกระทบของการใช้จ่ายเงินสด มีข้อดีคือ ผู้ใช้เงินรู้สึกเจ็บปวดในการใช้จ่ายทำให้การควบคุมการใช้จ่ายเงินสดที่เสียไปจริง แต่อย่างไรก็ตาม การใช้จ่ายเงินสดก็มีข้อจำกัด เช่น ความเสี่ยงจากการชำระเงินทอนผิด หรือการได้รับเงินไม่ครบ ทั้งอาจเสี่ยงต่อถูกโจรกรรมหากพกเงินสดจำนวนมาก นอกจากนี้ยังไม่สะดวกในเวลาทอนเงินหรือเดินทางไปธุรกรรมเงินสดอีก ผลกระทบในการใช้จ่ายออนไลน์ หรือแบบไร้เงินสด มีความสะดวกรวดเร็วมากขึ้น และสามารถทำธุรกรรมได้ทุกที่ทุกเวลา ปลอดภัยในการพกพาเงินสด ลดความเสี่ยงการถูกโจรกรรมเงินสด และช่วยลดต้นทุนในการจัดการเงินสด และร้านค้าของธุรกิจ อย่างไรก็ตามนะคะ การใช้จ่ายออนไลน์ก็มีข้อเสีย เช่น เสี่ยงถูกมิจฉาชีพโจรกรรมข้อมูลบัญชี หรือถูกการหลอกลวงโอนจ่ายทำให้ผู้สูงอายุหรือคนที่ไม่ถนัดเทคโนโลยีอาจเสี่ยงทำให้ลำบาก ทั้งนี้นะคะยังมีค่าใช้จ่ายเทคนิค เช่น ค่าอินเทอร์เน็ต ค่าธรรมเนียมธุรกรรมต่างๆ และค่าธรรมเนียมธุรกรรมที่ผิดพลาด สรุปข้อเสนอแนะการใช้จ่ายให้ถูกวิธีมีดังนี้ 1. วางแผนการใช้จ่ายเงินอย่างรัดกุมและเป็นระบบ โดยจัดทำแผนการเงินในหน่วยงานหรือองค์กร เพื่อให้การใช้จ่ายเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและตรงตามงบประมาณที่ได้รับ 2. การกระจายงานและการกระจายและการใช้จ่ายให้เหมาะสมตลอดปี เพื่อลดปัญหาการจุกตัวของงานในช่วงปลายปีหรือช่วงเวลาที่เร่งด่วน 3. ใช้แผนการใช้จ่ายเป็นเครื่องมือในการบริหารและการตรวจสอบการใช้จ่ายเงิน เพื่อลดความโปร่งใสและความมั่นคงในและมั่นใจในการปฏิบัติงานนะคะ ทั้งนี้นะคะ ดิฉันนางสาวกุลณัฐ คลังนิพิตรขอขอบคุณค่ะในการรับฟังการใช้จ่ายเงินสดและการใช้จ่ายแบบออนไลน์นะคะ